พายุมาแล้วพี่น้อง หมากม่วงเฮาหล่นเพียบเลย ว้าย ขี้ฝุ่นนะเด้ มันโหลงมาหมดอยู่หลังคา พุ่น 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 พายุ พายุเข้า พายุเข้า โต ป้า ทองอยู่เดิ่นเฮือนนะทอง ไปเก็บไปทองไป หมากม่วงเอาไปเก็บ เก็บโลดทอง เด้ โอ้ สบายดีเด้อพี่น้องทุกทุกคน พายุกำลังมานะ ฝนกำลังสิมาเด้อจ้าทุกคนเด้อนี่ หมากม่วงเอาใส่กระโต๊ะเด้อทองเด้อ ทั้งหมากม่วง ทั้งขี้เหงื่อ ทั้งขี้ฝุ่น อัดแม่เฮือนครัวนะ อะ ทับไว้แน่ อ๋อ โต พุ่น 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 ทุกคน น้องนัดจะเข้ามาไคแน่นี่เนาะเฮ้ยเนาะ โทรบอกลูกแม่ พายุสิมาพี่น้อง ฝนกำลังตกเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น เก็บใส่กระโต๊ะ เอากระโต๊ะมาติ ใส่กระโต๊ะนะ ป้า บักม่วงเนาะ ป้า ขี้เหงื่อหล่น ร่วงลงมาแต่พุ่นนะพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่น มื้อนี้นี่พายุเข้าบ่เนาะจ้าทุกคนเนาะ มาอีกละ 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 พายุ ย่านบ่ทอง ลมแฮง ฝุ่นมาจนเต็มตาเนาะ คือเรื่องแขกเมือแหละบ่ อ้า ขี้ฝุ่นล้นเฮือนเลย ลมพัดมาพี่น้อง ฝุ่น ฝุ่น โทษ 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 ตาย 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 บัดนี้ แฮงหนักหนา ลี้จะหมดคนเลย เอา ทอง ประตูฮั้วประตูแห่น่ะคือบ่อัด ทองเอ้ย ฝนบ่มาดอก คันลมแฮงๆ นี่ฝนมันบ่มาดอกทอง คันลมมันแฮงนี่ฝนมันบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว โต ยังแน่ทองหนักอะ ข่อยทองมาเอาไว้ ไว้ โอ้ ผลึกเนาะ ยังเอามา โอ้
หีบมาแล้ว
ไปเอาเข้าฮ่มทองรถนะไป ทองรถเอาเข้าฮ่ม พายุสิมาแล้วนี่ ฝนมาแล้วค่ะทุกคน ข่อยย่านฟ้าเหลื่อมฟ้าแตกเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิ <laughs> ลี้อยู่เฮือนก่อน หกหมด ฝุ่นมันลงมาแต่ข้างบนพู้นแหละ ทองเอ้ย หมากม่วงเฮามันหล่นเนาะ คันมาหมากอะไรคือก็ต้องเนาะ เออ เมี้ยน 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 มัด เด้ หยุดแล้วล่ะ โอ้ย ฝนมันบ่แฮงดอก คันลมแฮงๆ นี่ ฝนค่อยๆ บ่มีฝนดอกทอง มีแต่ลมหั่นล่ะ มึงบ่ต้องย้านแฮงหลายดอก ลมมาแฮงๆ นี่ ฝนมันสิอันค่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ฝนหยุดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แดดเริ่มออกแล้วแดดจ้ะ บัดนี้ก็สิพากันปัดกวาดอนามัยผลึกเนาะ ก็ลงมาแต่พุ่นหมดเลย เออ ปัดลงแหละ โอ้ย บ่บอกกันเล่นโทรศัพท์อยู่ทองเอ้ย เห็นอยู่ขี้หยอกขี้เหงื่อ ฝนหยุดแล้วก็ปัดโลด อนามัยโลด อันนั้นใช้พลอยมีอันเดียวหรอบ่ อันล้อได้ท้อง อันล้อ มาไปทองไป พุ่น ใบหมากม่วง ใบหมากหยังขยะขะเยอะแถวนี้ ลมพัดมาเด้อพี่น้องเด้อ มากันพี่น้อง ทางนี้นี่พี่ เบิ่งแม่ในห้องน้ำพุ่นน่ะ ล้อเด้อ มาตักเอาโลดเด้อ ล้อนะ ตักเอาโลด มันก็สะอาดสะอาดกัน ตั้งออกมาโลดในแค่นั้นนะ ผลึกผลึกแล้วนี่นะ ร่วงลงมาแต่หลังคาเฮาพุ้นละ นี่ในพื้นมันทองเอ้ย มันหล่นหมด หล่นหมดเลย อีก โต เหงื่อหลายโพดแล้วนี่ ลึกอันนี้ได ลมมา คันลมแต่บ่มีฝน ลมมันฝน ลมมันฝนอ้าวโลกอยู่เป็นแห้ง ฝนแฮงๆ เขาเว้านะ นี่เด้ นี่ ออกมาเท่าเลย นี่เนาะ โอ้ โอ้ หลายแฮง เออ บ่พอโต้ว่านี่บ่ พี่เอง มันนี่ไปเอาอยู่พุ่นไป เหยื่อหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ทั้งพี่นี่ก็บ่แม่นของง่ายค่ะทุกคน เออ หลายแฮง หลายแฮง ล่อรถทองเอ้ย คาดว่าเล่นโทรศัพท์อยู่เฉยเลย มันบ่แม่นแล้วแบบนั้น มันก็เหนื่อย ท้อง ฮู้ความ ฮู้ความเด้อท้องเด้อ ถ่ายบอกกระยาบอก มึงเห็นมันหยุดแล้วมึงก็เฮ็ดอยู่แล้วเวียกงานเนาะ เวียกเฮือนเวียกการ มึงถ่าย ถ่ายให้กูบอกมึงได้นั่น มันยังก็ถ่ายให้แต่บอก บอกมันบ่แม่นได้ รู้จักความเอาเองแน่แหละ ให้ฉลาดเอาเองแน่ เฮ็ดให้คนฮักคนแพงนั่น แก๊สโทรศัพท์อ้างอยู่ โอ้ย เห็นขี้เหงื่อหล่นลงมาบักหลายๆ เนี่ยก็ยังเฮ็ดซื่อๆ บ่พาเฮ็ดจังก็อยู่ซื่อๆ เล่นโทรศัพท์เฉยบ่แม่นเด้ มาตักเอาเด้อนี่เด้อ นี่ นี่ หลายแท้ๆ โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย เอา ล่อมาทอง เอาล่อมาทอง บ่บอกก็บ่เฮ็ดนางทองนี่ก็ป้าโต ยืนเล่นโทรศัพท์เฮ้ยอยู่ ได้เด้อ เอาล่อมันลงมาโลดเนี่ยไปเขา โอ้ย เนาะ ແນວເຮັດຖືກຂ້ອຍກໍບໍ່ເວົ້າໄດ້ ເຮັດຍັງບໍ່ຖືກຂ້ອຍກໍເວົ້າໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ປ້າໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງລົມທັງຝົນທັງຂີ້ຫຍອກຂີ້ເຫຍື້ອເຕັມເລີຍ ໃຫ້ນາງທອງລາວມ້ຽນ ຂ້ອຍກໍມ້ຽນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຂ້ອຍກໍສັ່ງຂອງອອນລາຍມາພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກັນວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ຂ້ອຍສັ່ງຄຣີມທາຜິວ ແລ້ວກັບອັນນີ້ກໍຄຣີມອັນບຳລຸງຜິວພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງວ່າມັນຊິຄັກຢູ່ບໍ່. ລາຄາມັນກໍອັນນັ້ນດອກ ທຳມະດາດອກ ບໍ່ແພງດອກພີ່ນ້ອງ 3 ອັນ 100,000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຈະສົ່ງມາ ມັນຄົນດອກ ໂອ້ ສົ່ງເກັບຢູ່ບໍ່ເນາະນີ້ເນາະ. ຄຣີມທາຜິວ ຢາສະຜົມ ສາມອັນ 100,000 ກີບ ສາມອັນ ເບິ່ງວ່າຊິສົມລາຄາຢູ່ບໍ່ນີ້ ບໍ່ແມ່ນຖືກຂອງໂລບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ທອງເອີຍ
ຄືໄປຫາຊື້ແຫຼະ.
ບໍ່ ອັນນີ້ຮະ ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນເປັນວາສະລິນອັນນີ້ຮະ ບໍ່ແມ່ນໃດ໋ທອງ. ຄຣີມທາຜິວຢູ່ ຫາກມັນບໍ່ແມ່ນວາສະລິນ ບໍ່ແມ່ນ ມັນຂອງແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ຮະ ຂອງຈີນບໍ່ນີ້ ຫຼືຂອງກອບໂລຊັນ ບຳລຸງຜິວ.
ໃສ່ຜິວຫຼື
ທາແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ ເຈົ້າກໍສັ່ງຕິຫວາ?
ຂ້ອຍລອງສັ່ງເບິ່ງຊື່ໆ ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນຊິຄັກຫຼືມັນບໍ່ຄັກ. ອັນນີ້ກໍຢາສະຜົມ ມັນນີ້ກະບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ Head and Shoulder ໂອ້ຍ ຂອງແຂກ ຂອງຄົນແຂກເດີ ຂອງໂຫຼດອກ ຄັນແມ່ນຂອງພວກອັນເນາະ ຂອງທຽມໃຫ້ເນາະ. ໂອ້ ມັນຊິດີຢູ່ ມັນຊິດີຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ. ຕາຍບໍ່ ຕາຍບໍ່ 100,000 ກີບພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງອັນນີ້ອີກ ອັນນີ້ ໂອ້ຍ ເທື່ອດຽວນີ້ແຫຼະ ຊ່າງມັນເຖາະ. ຂ້ອຍຄິດວ່າຂອງວາສະລິນເພິ່ນເຮັດ ລອກລຽນແບບຄືວາສະລິນເລີຍພີ່ນ້ອງ SPF 60
ຂອງກອບຫຼາຍຄືມື້ນີ້ນະ
ຂອງກອບຫຼາຍເນາະເຕີເນາະ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກ່ອນນະ. ອັນນີ້ກໍ ອັນນີ້ຫາໃຄຢູ່ນີ້ຫາ ອັນນີ້ເຫັນໝູ່ໃຊ້ຢູ່ ມານັ່ງພີ້ເດີ ເຫັນບໍ່ ໝູ່ເອົາຕັ້ງມານັ່ງນີ້ ນີ້ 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 ໄວ້ ດຽວຊິໃຫ້ມຶງທານີ້ອັນໜຶ່ງ. ອັນນີ້ໃຄຢູ່ນີ້ຮະ.
นั่งท้องสีแบ่งให้อันหนึ่ง
สบายดีจ้าปะลุง
<laughs> เมียนมัดเรียบร้อยเนาะทองเนาะเฮาเนาะ มาเบิ่ง เอาสีได้ให้นางทองดีป่ะ อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเลย ลองเบิ่งเนาะทอง <laughs> เฮ็ดได้เนาะ อันนี้บำรุงผิวคือกันทองเอ้ยเอาสีหนึ่ง เอาทาผิวเด้อ อันนี้ก็เอาไว้ทาผม อยู่ห้องน้ำข่อยอะไรคันอยากซากับมาซะ
อันนี้เป็นซาผม
เออยาสระหัว ลองเบิ่ง <laughs> ลองนำกันนี่แหละ เอออันนี้ใครแน่นี่เด้ นี่
อันนั้นไม่ล่มใส่อยุ
เออใส่อยู่อันนี้เฮาฮู้อยู่อันนี้อันนั้นเสี่ยวเพิ่นใส่เห็นว่าหอมอยู่วิตามินอีนี่พี่น้องอันนี้ใครอยู่นี่ก็แสนกีบ3อันนี่ก็ รวมทั้งค่าฝากค่าหยังหั้นนะพี่น้อง
อันนี้ก็ไม่ล่มมันกระสัง
เออ บ่ค่อยสั่งเองอันนี้ฮะ เอาให้นางทองอันหนึ่งทา อันนี้ดันสระผมเด้อคันอยากสระแล้วก็หยิบเอามาสระเด้อ อยู่ห้องน้ำมันนี่คือข่อยสิไว้อยู่ห้องข่อยอันนี้ก็เบิ่งกัน นี่เอาไว้อยู่ ตู้เย็นเอาไว้อยู่ห้องแอร์เนาะมันจังบ่เสียเนาะนี่เด้
ใส่เงินหอม
ลองเบิ่ง ลองทาให้ทองลองแม่อันนี้แกะออกมา บ่แม่นแนวนั้น นี่ เออ นี่ ล้างมือก่อน ลมฝนพายุเข้าบ่ค่อยยันแม่นพี่น้องเอ้ย ฝนลมแท้ลมว่า อันนี้ใครอยู่ ให้นางทองอันนี้แหละทองใส่ใส่เลยเนาะ ให้อันนี้แหละให้นางทองใส่นะ อันนี้ข่อยก็สิเอาไว้เอาแช่เย็นไว้ ยันมันร้อนยันมันเสียคุณเนาะพี่น้องวางไว้อยู่ในห้อง ถ้าอยากทาตัวนี้ ลองเบิ่งน้องทองดู ล้างมือและลองทาลองเบิ่ง มันหอมบ่เบิ่ง
คือ
เอากับมันของ มันยังบ่เข้าหูมันเด้จ้ะ แต่ว่ามันสิ เบิ่ง เอามือมา เด้โอ้ย เด้ออกแล้วเด้เอาลองเบิ่งลูบทาใส่แขนหอมอยู่บ่
อ๋อ
หอมได้เออโอเคอยู่ทองทาโลด
เป็นมัน
อย่ามัน บำรุงผิวทาโลด อาบน้ำแล้วนะทานี่เด้ออาบน้ำอาบในเรียบร้อยแล้วก็ทาใส่ บ่ต้องทาหน้าเด้อ ทาหน้านะ ก็มีคิ้วขึ้นทาได้นะทาคออยู่บ่
ได้เลย ทำให้พ่อเลย
มันบ่ถือบ่ทอง เป็นผื่นนี่อันเอาออกที่อันใส่คอเอาออกโลด
เอาออกแล้ว
คอมันสิดักอันเด็กหอมเลยทอง หอมอยู่เนาะเห็นว่ากันเนาะเออโอเคเอาไปทา หอมอยู่เนาะเอ้ยเอ้ยหอมหอม หอมเอาไว้ทาเด้อ อาบน้ำอาบในเรียบร้อยแล้วก็ทาโลดเด้ออันนี้คันอยากซะแล้วก็ไปหยิบเอาอยู่ห้องน้ำไปเด้อมา สะโลดหัวน่ะเด้อได้หอมอยู่ดมมึงดู
มื้อ นี้ก็ซะ
หอมบ่โอเคอยู่เนาะ
ก็หอมก็ส่ำครีมอยู่ในตลาดแหละ
เออก็ซ้ำคลิปในตลาด
ปกตินะครีมปกติ
อันนี้ก็100,000ก็พอสั่งยกไปสั่งมันเนาะเอาขึ้นเฮือนสั่งมันเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า